กำลังมองหาลู่วิ่งไฟฟ้าระดับมืออาชีพ เพื่อออกกำลังกายอย่างจริงจังอยู่หรือเปล่าครับ ลองดูนี่เลย ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น Maximus จาก MERRIRA แบรนด์อันดับหนึ่งมาตรฐานส่งออก ยู เอส เอ Quality ลู่วิ่งขนาดใหญ่ รับน้ำหนักได้เยอะ สามารถเชื่อมต่อกับ Zwift เกมวิ่งออนไลน์ไปกับเพื่อนทั่วโลกได้ พร้อมฟังก์ชันต่างๆ ครบครัน ลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น Maximus มีกำลังมอเตอร์สูงสุดถึง ห้า แรงม้า สามารถวิ่งต่อเนื่องได้นานถึง สี่ ชั่วโมง และรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เป็นลู่วิ่งขนาดใหญ่ แข็งแรง ทนทาน รองรับงานหนักได้เป็นอย่างดี พื้นที่วิ่งกว้างพิเศษ Oversizing Running Belt โดยสายพานกว้างถึง ห้าสิบสอง เซนติเมตร และยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก เซนติเมตร รองรับคนตัวใหญ่ สามารถออกกำลังกายได้เต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะอึดอัด และยังสามารถเพิ่มความท้าทาย จำลองการวิ่ง หรือเดินขึ้นเขา เพื่อการ burn ที่มากขึ้น ด้วยการปรับความชันได้มากถึง ยี่สิบ ระดับ ลู่วิ่งรุ่น Maximus ออกแบบมาโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ มีระบบรองรับแรงกระแทก Rubber Shock Absorption มากถึง แปด จุด ช่วยลดแรงกระแทกที่เข่าและข้อเท้าได้เป็นอย่างดี หากเกิดอุบัติเหตุขณะวิ่ง ยังมีระบบ Safety Key ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการวิ่ง ลู่วิ่งจะหยุดวิ่งทันทีที่สายหลุดออกจากเครื่อง ลู่วิ่งรุ่น Maximus มีโปรแกรมให้เลือกวิ่งมากถึง สิบห้า โปรแกรม ประกอบด้วย สิบสอง โปรแกรมอัตโนมัติ สาม โปรแกรมนับถอยหลัง ให้เลือกวิ่งได้ตามต้องการ และยังมีโปรแกรม Fat ช่วยวัดค่า บี เอ็ม ไอ ของผู้ออกกำลังกาย เพื่อวัดผลการออกกำลังกายได้อีกด้วย สามารถพับเก็บด้วยระบบไฮดรอลิก Soft Drop ประหยัดพื้นที่ พับเก็บขึ้นลง สะดวก นุ่มนวล ผู้หญิงก็สามารถพับเก็บได้ หน้าจอ Screen Completion แสดงครบทุกฟังก์ชัน ทั้งความเร็ว เวลา ระยะทาง แคลอรี่ ชีพจร มี Smart Holder สามารถวางมือถือ แท็บเล็ต บนหน้าจอลู่วิ่ง ไม่ต้องกลัวตก วิ่งไปดูมือถือหรือแท็บเล็ตไปด้วยได้ ทำให้การวิ่งไม่น่าเบื่ออีกต่อไป สำหรับการดูแลรักษาก็ทำได้อย่างง่ายดาย เพียงหยอดน้ำมันไปที่ตำแหน่งสำหรับหยอดน้ำมันของลู่วิ่งไฟฟ้า ระบบ Auto Lubrication จะทำการหล่อลื่นสายพานอัตโนมัติ ช่วยให้ลู่วิ่งทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเพิ่มอายุการใช้งานของลู่วิ่งไฟฟ้า สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Zwift เกมวิ่งออนไลน์ที่วิ่งไปได้พร้อมๆกันกับเพื่อนๆทั่วโลก ทำให้การวิ่งบนลู่วิ่งไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพียงแค่มีมือถือ แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์ใดๆ ที่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน Zwift ได้ ก็สามารถเชื่อมต่อกับลู่วิ่งไฟฟ้าได้ทันที ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ ลู่วิ่งไฟฟ้า Maximus จาก MERRIRA จึงเป็นลู่วิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการลู่วิ่งที่แข็งแรง ทนทาน ขนาดใหญ่ รับน้ำหนักได้เยอะ ซึ่งปลอดภัยต่อข้อเข่าและข้อเท้า และยังสามารถเชื่อมต่อกับ Zwift คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนครับ แล้วมามีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันนะครับ
MERRIRA, your home, your gym.